ทักทายค่ะทุกคนสวัสดีแล้วก็ทักทายกันเช่นเคยนะคะ เรื่องเล่าชาวกล้วยแดงอินโดวันนี้ที่ฟาร์มค่อนข้างที่จะคึกคักทีเดียว แต่เราก็ทำแบบว่ามาเล่าเรื่องราวกันต่อนะคะท่ามกลางบรรยากาศที่ดูแสนจะ อาจจะวุ่นวายหน่อยๆนะคะ มาค่ะเป็นยังไงสบายดีกันอยู่หรือไม่ฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่า หรือเปล่านะคะของเราแค่ฝนตกนะคะฟ้าร้องนิดหน่อยนะคะ สำหรับกล้วยแดงอินโดวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าหน่อที่เขาแตกเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะออกมางามงามงามนะคะอาจจะมีอะไรมา เจาะนิดหน่อยแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคค่ะเพราะว่ากล้วยนี่มัน แตกเร็วมากๆเลยนะคะอย่างที่เราให้เห็นนี่แหละค่ะ สวยงามมากเลย พี่มารับจากเมืองจันทบุรีเลยใช่ไหมคะพี่คะ
เอาไป จันทบุรี
โอ้มารับเลยนะคะ
โอ้
อันนี้ให้ชาว YouTube ได้เห็นนะคะ ช่องเราก็เล่าเรื่องราวต่างๆนี่มาดูเองรับเอง <laughs> มีเยอะไหมคะที่ฟาร์มพี่
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะเนาะ อันนี้ได้ต้นค่อนข้างจะลายที่ ลายเทพนะคะ เราเข้าใจความรู้สึก <laughs> นะพี่เนาะถ้าชอบถ้ารักแล้วนี่โอ้ถึงไหนถึงกันนะคะ
แต่ถ้าใครอยากตามไปซื้อกับพี่ก็บอกที่อยู่ไปเลยนะ
<laughs> ถ่ายรูปพี่เขาไว้หน่อยนะคะให้ชาว YouTube ในช่องเราได้ได้ได้เห็นนะคะ โอเค แป๊บเดียวค่ะพี่ กล้วยนี้ ถ้าใบใหญ่ ถ้าต้นใหญ่มันก็จะไปตามใบ การแตกนะคะ ถ้าต้นสูงมันก็จะสูงตามใบนะคะ เดี๋ยวก็แตกหลอดใหม่นะคะค่อนข้างที่จะสวยนะคะ
เฮ้ย พี่เอามา
<laughs> ค่ะ บรรยากาศที่ฟาร์มเป็นแบบนี้พี่ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาไปยืนถ่ายเลยพี่ไปเข้า YouTube เลยพี่คนดูเป็นสวยๆ
เข้าไปเดี๋ยวไปถ่ายกับพี่เพิ่น
เอาเลยเอาเลย พี่เกียจรับโทรศัพท์
<laughs> เบอร์อะไรนะ
โน่นใส่เบอร์พี่เขาเลยกล้วยเขาแล้วไม่ใช่เบอร์เราโทรมาก็อยู่จันทร์แล้ว
<laughs>
เพื่อคนจะ
มันมี
สั่งกับเขามา
ได้แต่ว่าพี่เอาไปตั้งแม่เลยรถประมาณช่วงตีห้าถึงหกโมงถึงเจ็ดโมงรถให้ชุ่มๆเลย ให้ชุ่มๆเลย อ่ะโอเคเนาะอันนี้เอาถุงดำใส่เลยไหมใส่ถุงไม่ต้องใส่ยกไปอย่างนี้ดีให้ให้แอร์เขาโดนบ้าง
ไม่ไม่ถุงดำต้องรองตูดด้วยค่ะ
ก็ไปวางไว้เลยไม่เป็นไร
โอเควางแล้วโอเค
ใช่เพราะว่าอยากให้เขาโดนแอร์โดนอะไรไง
จะเอาไปนั่น นี่คุมปุ๋ยเขา
อ่ะไปยกยกขึ้นได้ไปเลยยกขึ้นเลย
ทำไมแก่
อันนี้ไป ไปที่เมืองจันทร์นะคะ กับเจ้าของคนใหม่พร้อมปุ๋ยสองกระสอบ ปุ๋ยทำ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ๋ยนี้เป็นปุ๋ยในเรื่องของการแตกหน่อนะคะ
บ่เป็นหยังบ่นั่น
ไปถึงก็สามารถไปปลูกได้เลยนะคะ อันนี้ปล่อยไปหนึ่งลายค่ะ โอเค ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะ
โอ้ยทำเพื่อน
สวยงาม
เอาเพื่อน
สวยงามอยู่ สวยงามมากๆ ออกแล้ว ตอนนี้ออกแล้ว ลงไปเลย ค่ะ เดินทางไกลจะได้ไม่มีกลิ่น
อะไรนี่คะอะไรนี่
ต้องถามเฮีย เข้าใจบรรยากาศเลยนะคะ เช้านี้
พี่ถ่ายไว้เผื่อพี่มีอีก
เดิน เดินทางมาไกล
เผื่อพี่ทรัพย์สิน
<laughs>
วัดมาโน
เราเรื่องเรื่องเรื่องเดียวกันนะคะ เรื่องของกล้วยแดงอินโด
นี่แผ่นอยู่นี่ไงแผ่นนั่นน่ะ
อ๋อ อันนั้น อันนั้นก็ต้องปิด
ไปถุงมาม่าก็ได้แหละ
มีไหมล่ะมีเอามาใส่
ปิด ปิดให้สนิทเพราะว่าเป็นรถแอร์
นี่นี่ก็ได้พี่ได้นี่ก็ได้
ด้านหน้า เอาตรงนี้ก็ได้พี่
เพื่อครบต้นไม้เลย
แกะ แกะเลยค่ะ ด้านในแกะได้ อันนี้ให้ อะไรนะ สังเคราะห์แสงไปด้วย ทุกอย่างเร่งหน่ออย่างเดียวนะคะ เข้าวงการกล้วยเนี้ยจะต้องมีความเร่งหน่อนะคะ
ไปก้าน มันไม่ใช่ทางเราครับเล่นเทียบแดง
ช่วงนี้ก็ให้ความรู้กันนะคะ
แล้วก็คือพวกปลูกให้ให้แมลงมากิน คืออย่ามากินกล้วยเราให้แมลงเขามากินอย่างอื่น
แมลงก็กินกล้วยนะคะพี่
กินนะแต่ว่าเราปลูกไม้เพื่อให้เขามากินตัวอื่นแทน พยายามเป็นไม้สี
แล้วก็ พวก พวกปุ๋ยสดๆก็ไม่ได้นะคะ พวกเหมือนกับว่าเคยมีลูกค้ามากินส้มในสวนแล้วก็ลืมไว้ในสวนอย่างเงี้ยค่ะ แมงพวกนี้มันจะมากับเปลือก เปลือกผลไม้สดต้องระวัง
แต่วิธีรดน้ำให้รดใต้ใบนะพี่อย่าไปเชื่อรดบนใบ รดใต้ใบเขาจะดูดซึม
แล้ว แล้วถ้ามันกินเนี่ยมันจะอยู่ใต้ใบ ถ้ามันจะกินแล้วมันจะขี้ออกมาเลย เราก็เอาน้ำฉีดล้าง นะคะ
พี่พี่พี่ผสมถ้าพี่มีแท้งอ่ะทำเกษตรพี่ผสมลงแท้งก็ได้แล้วก็ฉีด มันจะจางเลย ทำหน่ ดีพี่ยกให้ แต่ยุคโควิดอย่างเงี้ยกินอีกยาว
ช่วงนี้ก็ต้องให้องค์ความรู้กันด้วยนะคะ
กลัวอะไร
ฟาร์มค่อนข้างจะมีสีสันเพราะว่าดิฉันเองช่วงที่ไม่ได้ทำคลิป
กลัวนะพี่ใหม่กลัวนะเนี่ยซื้อไป
เดินทางไปโขงเจียม เราไปเจอ
พี่ว่าซื้อกล้วยสามสี่แสนต้นนิดเดียว
สบายนางไปเจอ
แต่ถ้าไม้พี่สวยพี่ไม่ต้องไปง้อใครหรอก
กระเช้าสีดาที่เป็นปีกผีเสื้อเฟิร์นปีกผีเสื้อก็
ขายได้ ลงมาแย่งกันหน่อย ถ้าพี่ไม่ติดมาจองก็ไป
นำมาด้วยนะคะ
แต่เราต้องมีสัจจะไงบางทีให้เป็นล้านขายไม่ได้ไง
บรรยากาศในฟาร์มก็ยังคึกคักอยู่นะคะในช่วงเช้านะคะ
เห็นไหมต้นเนี้ยครับเจ็ดปีถ้าพี่ไม่มาเจอพี่จะงงว่า
บรรยากาศดี นะคะ
ถ้าผมแยกครับบอกพี่ไม่เชื่อ
ก็มีคนแวะเวียน
ถ้าแยกออก
มาแต่ละวันก็เยอะ ทำให้เรา
ก็อยาก
เริ่มมีการขยายนะคะขยายฟาร์ม
เป็นไปได้เป็นไปได้พี่
เพื่อที่จะรองรับอย่างที่เราเคยบอกไปนะคะว่าฟาร์มเนี้ย เรานอกจากจะ
อันนี้อันนี้ใครได้หนอนนี้ไปเกี่ยวระวัง
แนะนำเล่าเรื่องราวของกล้วยแดงอินโดละ นะคะเราก็ยังนำเรื่องราวของกล้วยที่มีหลากหลายมา
แต่ว่าถ้าตรงนี้เขาโตมากตรงนี้เขาก็แยกมาแล้วก็สามารถแยกอีกได้
บอกเล่าด้วยนะคะ
อย่างผมบอก
แต่แต่เชื่อเลยว่าอันเนี้ยมันมีลูกเร็วมากเลยนะต้นเล็กนิดเดียว
ก็อัดอัดปุ๋ยไงพี่อัดตรงนี้แหละอัดเข้าไปเลย ดินดินอย่าให้อย่าให้นั่นพี่ดินเนี่ยเห็นไหมรากเนี่ยถ้ารากแบบเนี้ยขาดไม่เป็นไรรากถ้าดำเนี่ยคือไม่ได้ ถ้ารากดำแสดงว่าดินที่มีปัญหาเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเขากินได้ตลอดไง
โหดินที่มันร่วนมาก
ใช่แล้วก็เขาไอ้กล้วยเขาจะกินบนดินเขาไม่ลงล่างหรอก พี่ก็พยายามเวลาอย่างเงี้ยขาดไม่เป็นไรพี่เวลาเวลามันโผล่มาพี่ก็เอามาถมไว้อย่างเงี้ย เนี่ยจะกินอยู่แถวเนี้ยไม่กินไกลหรอกไม่ลงล่างหรอกราก
นี่ไปก็เจอโหดินเบามาก
เจอ มีดินไม่มีดินอ่ะ
ที่เบาเบามาก
บางคนว่าเราขายดินอ่ะเราไม่ได้ขายดินนะ
ไม่มีดินแบบอย่างนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเทรลเลอร์เขา เขาเราเนี่ยเขาจะกินอยู่แค่เนี้ย เขาไม่ได้กินไกลนะพี่กินอยู่แค่เนี้ยเขาไม่ลงล่างนะเขาอยู่แค่เนี้ย เนี่ย ดูไม่ถึงหน่อเลยนี่ เนี่ยมาแล้วเนี่ยได้หน่อหนึ่งนะไหมเนี่ย เนี่ยหน่อหนึ่ง
คุ้มเลยนะน่ะแถมสองเลยนะ
เนี่ยได้ได้อีกหน่อหนึ่งเนี่ยเพิ่งเจอเนี่ยสามหน่อเลย
อ๋อได้อีกแล้วนะ
ได้อีกหน่อนี่เป็นสามหน่อ
อันนี้ถ้าถ้าผมได้ไปนี่ผมได้ทั้งหมด
ได้ได้สามเลยเห็นไหมผมเพิ่งเจอวันนี้เนี่ยเห็นไหม
<laughs> ซับในดินพี่
อ่าเดี๋ยวผมจะโชว์อ่ะดู
เดี๋ยว
ถ้าพี่เอา
ตรงนี้
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไปพี่ได้ปิดเลยค่ะ
เดี๋ยวผมเอารถไปเข้าไฟแนนซ์แป๊บ
พี่กีตุงกีตาร์อะไรผมขายหมดอะพี่คอนโด
<laughs>
เออเรามีกีตาร์อยู่นี่หว่า
คอนโดเข้าหมด
เก่งระวัง
เนี่ย
เจ็ดสิบเจ็ดร้อย
อาจจะไม่ขายแล้วพี่เห็นหนอนแล้ว
<laughs> พี่
เนี่ย
เบาๆเบาๆ
ผมคิดว่านี่นี่อีกหนอนหนึ่งเห็นไหมนี่นี่หนอนนี่นี่นี่หนอนนึง
เชื่อเลยอ่ะดินที่
เห็นไหมนี่หนอนหนึ่งนี่ ให้พี่คนเดียวนะให้พี่ดูคนเดียวหนอนหนึ่ง เอาไปชูเอาตอนนี้พี่ขอโทษนะพี่ให้ผม มือเราพี่มือได้
อ่าใช่มันตัวนี้มันจะแบบว่า
ระวังระวังเก่ง ระวังโดนนะเก่ง
นั่นน่ะ
ตรงนั้นสองเลย
นี่รากเห็นไหม
เก่งระวังนะ
ตรงนั้นสองเลย
เหมือนเขี่ยหา
เก่งระวัง
สมบัติอะไร
นะโอ้โหมันยิ่งกว่าสมบัติ
ใช่
ไอยหาอะไรนะเพชร
เก่งระวังระวัง
นี่นี่นี่อีกหน่อหนึ่งเห็นไหมพี่นี่เจอเมื่อกี้นี่
ทอง
อย่าเอาไปเขี่ยนะ
นี่เห็นไหม
อืม
นี่หน่อหนึ่งนี่ เนี่ยแปดแสน แปดแสน
อืม อืม
ผมว่ามีอีกอ่ะผมว่าจะมีเต็มอ่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
หนอน
แต่แต่พี่เนี่ยเห็นไหมเขาจะหากินอยู่แค่นี้ แล้วพี่ไม่ต้อง พี่พี่อย่าไปแบบว่าเขี่ยหน่อโชว์พี่ถมไว้อย่างนี้แหละปล่อยให้เขากินอย่างนี้ไม่ต้องไปรีบ
ที่มา
ใช่
เฮ้ยพี่ตะขาบ
ไม่เป็นไรมันอยู่ไปมันก็เป็นงั้นไป
จะพี่จะพี่
คือคือถ้าอย่างนี้แสดงว่าไม่มีสารเคมี
ถ้ามดมดมดอะไรอย่างนี้เป็นไงไหมพี่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรนะมด
มดขึ้น
เพราะเพราะ
ไม่
มดไม่กินราก
มดมันมากิน
ไม่
ไม้ใช่ไหม
ฮอร์โมน
กินไม่กิน
มดมดมันมากินฮอร์โมนไอ้ที่ไม่สำคัญคือไอ้ด้วงที่มาจากปุ๋ยขี้วัวนะพี่สำคัญ
ไม่กินรากไม้นะ ต้นนี้ที่ยังอยู่ยังอยู่นะ
อันนี้มีสามเลยได้สาม
ยังอยู่นะต้นนี้
อันนี้ได้สาม
ต้นนี้ก็อยู่
ได้สาม
ต้นนี้เท่าไหร่
มัน คงจะเก้าสิบห้าเลยพี่
พี่ไม่ใช่
เก้าสิบพอ
<laughs>
เมื่อกี้เก้าสิบ
เกลือไว้แล้ว
เก้าสิบถ้าพี่เอาผมแบ่งให้ได้ผมบอกตรงคือเราคุยกันได้แต่ว่าเนี่ยผมเพิ่งเจอว่าสาม
อืม
สามพี่ก็ท่วมแล้วพี่ไปขายหน่อละห้าแสนก็ท่วมแล้วเพราะแม่เขามันขายได้อยู่แล้ว
อันนี้มันก็จะจิ้มอย่างนี้นะ มันก็จะติด
คือ
มันมันจิ้มไม่ได้มันก็ออกไปด้วยกัน
ผมมั่นใจว่า ผมมั่นใจว่าไม้ฟาร์มผมมาหน่อเยอะอยู่แล้ว ทำมาปีกว่านะผมลองทุกอย่างพี่ตายสิบกว่าต้น
เพราะว่าต้นเขาก็ ถ้าใช้ดิน
ดินด้วยฮอร์โมนด้วยพี่อย่าไปบอกใครนะเขาจะทำแข่งเรา
ไม่บอกค่ะ
นิ่งๆไว้แล้วถามว่าโอ้ยดินอยู่หลังบ้านนั่นแหละเอาดินอะไรก็ใช้ไปเถอะ เพราะว่าเคยบอกไปสองฟาร์มแล้วตอนนี้แบบโอ้ทำดินแข่งแล้ว ได้ได้เยอะกว่าเราอีกอันเนี้ยคุ้มที่สุดเนี่ยสามหน่อเลย น่าจะมีสี่หรือเปล่าเนี่ย
เขียนเขียนเดี๋ยวเพิ่มเป็นล้านหนึ่งแล้วเนี่ย
นะเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่มเป็นล้านนะเก่ง
สี่แล้วนะพี่เนี่ยเนี่ยน่าจะสี่เลยเนี่ย นะ เนี่ยแต่ว่ารากฝอยเขาเนี่ยพร้อมแยกได้แล้ว แต่เราให้ลูกค้าสบายใจถมไปเลยพี่เนี่ยอย่างเงี้ยสาม สามก็หารดิพี่ หารเลย
<laughs> เปิดจองเปิดจอง
เก้าแสนหารเลย อันนี้สิ้นเดือนนี้แยกได้เพราะว่าต้นนั้นก็แยกไว้
วันนี้พามาดูนะคะ
แล้วอีกเดือนนึงเขาจะโตมาก
ที่ฟาร์มมีผู้มาเยี่ยม
ตอนนี้มีแถมสามหน่อ บอกเขาพี่เท่าไหร่เก้าแสนห้าหรอ
แล้วก็ มาดูเรื่องคุยหน่อ
ตอนแรกเก้าสิบพี่คุยพี่คุยมาอีกหน่อย
เก้าสิบเจอสามหน่อ เจอสามหน่อ
ของแม่ทรัพย์ดวง
เพิ่มมาอีก
ถ้าพี่เอาผมแบ่ง
ธรรม
ห้าหมื่น
ได้นะอ่ะแบ่งให้ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าหน่อนี้ยังไม่มีใครเอาเพราะว่าเราจะขยายพันธุ์อยู่แล้ว อย่าบ้าพี่เลยพี่กีตงกีตาร์ทองเลดรถเข้าไฟแนนซ์หมดเพิ่งไปถ่ายมา
<laughs>
แรปเตอร์ก่อนซื้อสดมาก็เลยเข้าหมดตอนนั้นได้แล้วสาวจะตีหัวเข้าบ้าน เฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่ามัน
มันยังไม่จบ
มันไม่จบพี่ เรามานั่งคำนวณดู มันกลัวเหมือนเราทุกคนไงพี่ขายไม่ซื้อใหม่แพงกว่าเดิมอีก
วงการนี้เข้าแล้วออกยากเนาะพี่เนาะ
เนี่ย เนี่ยพูดพูดต่อหน้าไฟเลยให้ตายหาใจหงเลยเนี่ยขายไปสี่แสนเนี่ย
ต้องใช้เรื่อย
ไปใช้กับสาขานะ
แบบแต่ว่าเราไม่กลัวหรอกเพราะว่า
ๆเหมือนเหมือนฟาร์มอบต
ใช่
ที่เขาไปซื้อ
อ๋อ
ผมซื้อแต่ว่าซื้อผม
สั่งมาของที่เนี่ย
ผมไม่ได้ไลฟ์สดไงแต่เราสลิปเรามีหมดเราไม่ไปไลฟ์โชว์เพราะว่าถ้าเรามีของให้ให้หนูไปโพสต์ขายก็ขายได้ให้ลูกพี่ไปโพสต์ก็ขายได้
ซื้อจากนี่ครับ
อันนี้ไม่มีกล้วยสักต้นก็ยังขายได้ขายได้เป็นสิบล้านไม่เกี่ยว
เป็นแอดมินฟาร์ม
ใช่ไม่ใช่ไม่มีคือผมไม่ตอบไงก็คือมาดูจะซื้อก็มาดูขี้เกียจตอบขี้เกียจถ่ายวิดีโอหน่อยบางทีเราถ่ายสองวันก็ไม่สนใจก็มีก็เหนื่อยก็มาดูเองเลย
คลิปคลิปเจ้าของสวนคนชอบดูเยอะนะ
ก็คือเราทำ คือ ที่แรกก็จะหยุดแล้วนะพี่แต่ว่า ความต้องการคนเยอะมาก เนี่ยดูดิป้ายจองเต็มเลยใครเอา
ตอนนี้ก็ยังตอนนี้ก็ยังต้องการ
ต้องการของพี่นี่ซื้อไปนี่ผมจะบอกที่เอาไปลงอุบลเลยสี่แสนห้ามีคนเอาเลยแล้วโทรมาเลยก็ได้แต่เราไม่อยากให้เขามาแบบว่าเออขายไก่อะไรว่ามันมันจบไปแล้ว แต่พี่ก็ไม่ขายหรอกถ้าหน่อมาพี่ก็ไม่ขายพี่ก็ขึ้นหน้าเหมือนผมนั่นแหละไปเรื่อย
ขึ้นหน้า
อันเนี้ยให้พี่เก้าแสนพอเจอสามหน่อมันก็ไม่ได้ขายแล้วเนี่ยมันก็ต้อง ผมก็คำนวณอ่ะแปดสามยี่สี่สองล้านสี่ก็ครึ่งครึ่งอ่ะ ใช่ไหมล่ะ หรือว่าอีกอ่ะตีไปอีกสองปีมันลงเหลือหน่อละห้าแสนพี่รับได้ไหม ผมมารับได้นะ หน่อละห้าแสนผมรับได้นะว่าผมจะจิ้มอีกเยอะเลยเนี่ย เนี่ยก็ทำสำหรับของเขาโดยตรง
แต่มันแต่มันยังอยู่ได้ผมว่ามันยังอยู่ได้อีกเยอะเพราะว่า คนมันมาลงทุนกันเยอะมากครับตอนเนี้ย
พี่ตอนเนี้ย บิตคอยเจ๊ง ผมเล่นหุ้นเนาะหุ้นทุกตัวเจ๊งลากขึ้นไปตีไอเราเงินสองสามล้านเล่นหุ้นเหมือนกับเขาเอาไปซ้อมอ่ะ ลากขึ้นไปซ้อมแล้วก็ปล่อยลงลากไปซ้อมอ่ะ บิตคอยอย่างเงี้ยแต่ก่อนล้านกว่าขึ้นมาล้านเจ็ดแล้วก็ตกอีก แต่ตรงเนี้ยผมเข้าตั้งแต่ต้นละห้าหมื่น แสนเอ็ดแพงสุดแสนเอ็ดนี่หน่อเต็มเลยให้ผมมาผมซื้อแสนสองซื้อมาเสร็จมานั่งดูโอ้ตายแล้ว ชิบหายนอนไม่หลับอีกสามเพื่อนก็ มึงเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวมึงเห็นปลาไอเห็นอะไรนะไอโป๊ยเซียนไหมกุ้งไหมเดี๋ยวก็ลงแล้วก็ลงไอเพื่อนผมที่บอกเงี้ยมันเพิ่งไปหาซื้อมาอาทิตย์ก่อน
กุ้ง เออ
แต่ว่าเรา
ผมก็โดนกระแสอย่างนี้เหมือนกัน
เออแต่ว่าเราซัดไปจนอิ่มแล้วไงเราอิ่มแล้ว
เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลงผมเนี่ยตั้งแต่เข้ามาก็ยังไม่เห็นมันลง
ผมก็เลยอ่าปล่อยไปลงรับได้ไหมรับได้สิว่าต้นทุนผมไม่มีแล้วลงไปเลยต้นทุนไม่มีแล้วตราบใดที่มันไม่วางขายอยู่ข้างทางอ่ะหน่อละห้าสิบบาทยังไงไม่ลงหรอก ยิ่งต้นเทพอ่ะ ไปหาในกลุ่มในเมืองไทยมีมันไม่ถึงร้อยหรอก
น้อย
มีแต่มีอยู่มีแต่ เอ็ม หนึ่งห้า เอ็ม ทักไปเลย ล้านห้าล้านหก
ประกาศขายกันโทงโทงล้านห้าล้านห้าพี่
ก็ล้านไงพี่ล้านอ่ะ แล้วไปดูเทพสามแสนแบบพี่มันไม่มีหรอกพี่เออเทพทั้งปุ๋ยทั้งสูตรทั้งวิชาพี่ก็คุ้มแล้ว
สวย
แต่ถ้าพี่มีของดีพี่ไม่ต้องไปขายให้หรอกนั่งอยู่เฉยๆนะพี่อยู่จันทร์ผมอยู่กันทะลักพี่ยังวิ่งมาหาผมเลย
คน
แต่ว่าถ้าคนไม่มีของอ่ะ
กล้วยกล้วยมันจะมันจะเป็นเจ้าของ
คน คนสายเดียวกันคุยกันนะคะ
ต้นนั้นนะพี่ตีเอาสองแสนห้านะนะ
ไม่อิ่มค่ะ คุยทั้งวันก็ไม่อิ่ม <laughs> คนสายเดียวกันคุยกันคุยทั้งวันก็ไม่อิ่ม
พี่เขาได้ความรู้ไปด้วย
แถว
การ
<laughs> ค่ะ
แถวนี้มีมีพี่คนเดียวมั้งเนี่ยมีฟาร์มพี่อยู่
ได้
มีมีที่เดียวค่ะมีที่เดียวที่นี้
ที่เดียว เขาแรกๆเขาจะว่าพี่ซื้อฟีฟ่าหน่อย
มีวันหนึ่งมีคนเดินเข้ามาว่าหนูจะมาซื้อมาไอแมวพันธุ์
ฮัลโหล
ครับ
แมวดิ้นตายเนี่ยนะ
ใช่เขาซื้อแมวพันธุ์เนี่ยค่ะอะไรแมวพันธุ์พี่เอาพี่ทำฟาร์มแมวใช่ไหมพี่ทำฟาร์มกล้วย
<laughs> พี่ไม่ได้ทำฟาร์มแมวนะคะ
มีคนเข้ามาจอดรถ
แถวนี้ก็ยังไม่มีใครรู้จักแมวอินโด
ยังยังค่ะ
ไม่มีพี่กันทะลักนี่
เฉ
เอาง่ายๆว่า
เฉพาะในกลุ่มจริง
ทั้งประเทศไทยอ่ะต้นเทพผมเห็นไม่ถึงสิบคนนะ
ๆแล้ว มันเป็นอะไรที่พาผมเดินทางมา เจ็ดแปดชั่วโมง
ผมผมเป็นคนแนะนำก็มีนะที่ลูกแนะนำ
เดินทางมาเจ็ดแปดชั่วโมงนะคะ
กลับไม่ไหวต้อง
เจ็ดแปดชั่วโมงไปกลับไม่ไหวปกติผมจะไม่ไม่
อ่า
แต่จริงๆหนึ่งพี่ได้ความรู้ได้วิธีการทำหน่อมันก็คุ้มแ
ค่อย พักโรงแรม
ใช่
ต่ว่าถ้าส่งทางไลน์อ่ะเราไม่รู้จะคุยกับพี่ยังไงพี่ไม่มีตัวจริง
พออยู่ พออยู่ในกล้องสวยมากเลย
ทางทางเชียงรายเขาก็เดินมาคุยเองนะคะเชียงใหม่เชียงรายก็เดินมาหนักกว่าเราอีก
ดินเรามันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันจะคันมือมาก แต่ว่าไม่มีเคมีนะ
ไม่มันจะได้เงินที่ไอ้
มันจะได้เงิน <laughs>
ใช่จุลินทรีย์มันเยอะพี่คันนี้คือจุลินทรีย์เยอะ แล้วพี่พี่ลองเอาตัวเนี้ยไปเข้า เอ็น พี เค เข้าไปพวกกระทรวงที่เขาตรวจดินดู เอ็น พี เค ครบหมด ใช่มันไม่ใช่ปุ๋ยอ่ะแต่ว่ามันเป็นดิน
พวกพีทมอสพวกเพอร์ไลท์อ่ะเต็มอ่ะพี่
ก็นั่นแหละพี่กระสอบละเจ็ดแปดร้อยก็ซื้อมาใส่
กำลังต้องไปตั้งชื่อ
ตั้งแล้วต้องไปตั้งชื่อแล้ว
ต้องไปตั้งชื่อเลยค่ะ
ตั้งเลย
เพราะว่าแต่ละต้นไม่เหมือนกันหรอกค่ะพี่
เชื่อไหมตั้งแต่ ตั้งแต่ที่ว่าหนูคุยกับพี่นะแล้วหนูก็นั่งดูแต่รูปนั้นนะ
เออ อ่ะ
นั่งดูแต่รูป
ผมเห็นแล้ว ผมว่ามันยังไม่ได้สนใจต้นนี้หรอก
ค่ะ
ผม
หนูอ่ะเออ
ทำไมเขาดูต้นนี้บ่อยจังวะ
เออ
ทำไมเขาดูแต่ต้นนี้วะกล้วยมันก็มีเยอะอยู่เนาะแต่ว่า
เออ เออ
เขาว่าดูแต่ต้นนี้ไง
จริงๆอ่ะพี่ผมอยู่ให้ฟาร์มพี่ไม่ต้องมีเยอะหรอกมีสักสองต้นที่เด็ดๆพอ
เทพเทพเลย
เทพเทพ
ใช่ดูดิของผมไม่มีใครมาดูเลยพี่พวกนี้นี่
พอเลย อืม
ถูกด้วยเนี่ยไม่มีใครดูแต่มา
แต่
เนี่ยในรูปเน็ตนะกว่าจะได้ขายพี่
มี
ใช่
นู่นฟาร์มผมเนี่ยผมทำเผื่อ
ก็คือ
กรงนี้จะเป็นกรงเทพ
ก็คือไปตั้งแม่พร้อมกันเลยมีแค่สองต้นต้นอื่นขายให้หมดเลย
พร้อมกัน มีแค่นี้ใน
อืม
อืม
ใช่ผมเป็นอย่างนั้น
ขายออกหมดเลยแล้วค่อยหวงแต่
แล้วก็ตั้งแม่รอ
ไม่ไม่ได้ขายไม่ทำถือมานี่มา turn นี่
<laughs> ตื่นมานี่
เราจะขายให้
เออ
เออผมเป็นคนง่ายๆช่วย
<laughs> พวกหนูดูแลลูกค้าหลังด้วยนะคะ
มีคนทำอย่างนี้เยอะไม่พอพี่เอามาเลยหกเจ็ดเอามา turn เรา turn ให้แล้วก็ขายถูกๆไปดัมบอกให้ เราก็ไม่ได้ตีหน้าเกลียดอ่ะ ถูกได้ดีกว่าพี่ไปขายในเน็ตอ่ะ พี่ใส่มาเลยอ่ะดูเนี่ยพี่เก่งเนี่ยผม turn ได้ไหมผมอยากได้อ่ะ ผมมีห้าเข่งเนี่ยเพิ่มเท่าไหร่อย่างเงี้ย
เออว่ะ
คุยกับเรา
เออ
ดีนะเออเดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผม
อ่า
เออ
ปรึกษา
เดี๋ยวหนูไปเจอมาต้น
อ่า
เดี๋ยว
เอามาเทิร์น
เอามา turn เดี๋ยวเอามา turn
แต่แต่ก็ชอบนะ
พี่เห็นพี่เห็นแล้วนะว่ามีสามนะพี่นะเ
เออ
ชอบ
อ่ะ
ห็นแล้วนะ
เทพเลย ใจใจเย็นเดี๋ยวเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ก่อน
แต่พี่ผมจะบอกให้ ไม่ไม่จริงๆจริงๆมันเป็นที่แม่เขาถ้าแม่เขาจ่ายทีละยี่สิบอย่างเงี้ย ต้นไหนเขาก็จ่าย
มีสี่
เป็นที่แม่พี่
เออเดี๋ยวผมเอามา turn พี่
เป็นที่แม่ เพราะว่า
ผมมีห้าต้นเนี่ยผมว่า
เป็น ก็มาเทิร์นมาอะไรเพิ่มนิดๆหน่อยๆพี่
เดี๋ยวต้องดูฟอร์มก่อน
ฟอร์มฟอร์มงามแล้วใช่
เราก็ช่วยกัน
สวยสวยสวยแต่ไม้ที่ผมเลือกมามีแต่
ไหมคะ
สวยๆอยู่ครับ
ค่ะ
คือคือมันไม่สุดนะพี่ผมลองมาทุกอย่างแล้วมันไม่สุด
น่าสนใจนะเนี่ย
ใช่มันไม่สุด
เอามา turn อ่ะ
เออ
มันไม่สุด
พี่ไปดูเราในคลิปก็ได้ว่าตั้งแต่
turn ได้จริงๆเหรอพี่
เทิร์นได้
คลิปไหน
พี่ใจดีขนาดนั้นเลย
พี่พี่เก่งเขาขายได้อยู่แล้ว
แต่
อืม
เอาง่ายๆผมผม
พี่เขาดังไงเขาขายได้อยู่แล้วเราไม่ดัง
ผมผมไม่ได้ดังนะคนไม่รู้จักผมผมไม่เคยโพสต์ไม่เคยอะไรเลย
นี่รู้จักพี่พี่แป้งอะดิพี่แป้งดังมาก
ใช่ แล้วผม
ไม่มี
พี่อันนี้มหาเทพ
ในกลุ่มนี่มีแต่พี่แป้ง
ต้นนี้ทำไมบอกว่าไม่ขายเพราะว่าผมจะไปขยายลูกไงแค่นี้เขาก็มีสามหน่อแล้วพี่
เปิดค่ะ
แค่นี้เขาก็แบบว่าสามหน่อ
ติดตามเป็นเพื่อนก็เยอะ
แต่ถ้าถ้าขนาดเนี้ย สิบห้ายี่สิบมี ใช่ไหมล่ะอันนี้ผมซื้อมายังไม่มีสักหน่อผมยังกล้าวัดมาสาม แต่ผมมองว่าลายอย่างเงี้ยครึ่งครึ่งเงี้ยฮับฮับอย่างเงี้ยมันไม่มีใครมี
อันนี้มันมันเป็น สายฝนพายุ
เทพพี่ไม่ต้องพูดมัน
แต่ไม่ใช่ตุ๊กแกนะ
ตุ๊กแกอันนี้ใบนี้เป็นตุ๊กแกใบนี้เป็นฮาร์ปเทพใบนี้เป็นวากิวใบนี้เป็นอะไรละมันมีหมดเลยในต้นเดียว เนี่ยถ้าพี่จะดูวากิวอ่ะพี่ดูใบนี้
วากิวเป็นไงพี่
ยังไม่เก่งไงหนูก็ยังไม่
วากิวก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนเนื้อวากิวอย่างเงี้ย แต่ผมตัดทิ้งไปแล้ววากิวสองใบอันนี้ก็เป็นฮาร์ปเทพ ตัวนี้ก็จะเป็นตุ๊กแก
อืม
ตุ๊กแกอันนี้จะเป็นตุ๊กแก
อันไหนพายุคะ
พายุ
ใบใหม่
ใบใหม่นะพายุใบเนี้ยพายุเนี่ยธรรมดาพายุฮาร์ปธรรมดา ของพี่จะเป็นแบบนี้นะถ้าโตขึ้นเนี่ยจะเป็นใบแบบนี้
อ่าใช่
เนี่ยเนี่ยอันนี้เขาได้แม่อยู่ได้ใบนี้
ได้ใบนั้น
แต่ไอ้เจ้านี้ได้ใบนี้ไอ้เจ้านี้ได้สามใบนี้เนี่ยเจ้าเนี้ย
ใช่ อันเนี้ยอันเนี้ยลายเยอะ
ใช่อันนี้อันนี้น่าจะเต็มฟอร์ม อันนี้น่าจะหลักล้านได้ล้านห้าพี่ อีกสิ้นเดือนนี้มาเอาล้านห้าเดี๋ยวทำให้ใส่เข่ง
อันนี้อยู่อยู่แค่เก้าจุดนะ
อยู่ที่เก้าใช่ไหม
โอ้กดลงเรื่อยเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยเท่าพี่มาเอาล้านห้า ผมทำไม่ได้แน่นอนว่าผมเชื่อว่าดินผมมาได้ แค่นี้พี่ก็เจอสามหน่อแล้ว
โตไว จ่ายหน่อเร็ว
ก็ก็เห็นเห็นกันจุดสดไม่ใช่ว่าเราไปบิวหรือบอกว่ามีหลายหน่ออย่าไปเชื่อพี่ไอ้บอกว่าอยู่ใต้ดินมีเป็นสิบหน่อผมไม่เชื่อหรอกให้มันพ้นค่อยมาคุยกัน
จ่ายเร็วมาก สองหน่อพ้นดินห้าหน่อใต้ดินไหนเราไม่ไม่นะหน่อใต้ดินตรงไหนอ่ะ
เออ เป็นสิบ ผม อย่าไปเชื่อเพราะนั้นผมไม่เชื่อหรอกก็คืออย่าอย่าไปหลอกลวงก็คือ
เอาอะไรมาวัดกัน
ถ้าอย่างเงี้ย
เออนอกจากคุยดูกันสดๆอย่างเงี้ยเออ
ถ้าไม่ถ้าอย่างเงี้ยนับได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยนับได้ผมแล้ว
ใช่โผล่แล้ว
เรียนเอา
แต่เวลาพี่เขี่ยผมมีผมมีเทคนิคการเขี่ยให้พี่ดู บอกเลยพี่ทั้งประเทศไทย
ไฮไลท์ไฮไลท์ของสวน
พี่ดูพวกขับปอร์เช่มาจอดดูต้นนี้แล้วก็มาถ่ายรูปผู้กงผู้การ
พี่ระวังกระเป๋านะ
กระเป๋า
ไม่เบรกรถแบบสบายใจ
แต่ว่ามันไม่ถอยแล้วพี่ถอย
ไม่ถอย
กลับ
มันหนักอยู่หนักอยู่
อะไรก็ยักยักอย่างนี้นะ แต่เอาดีๆนะไปตายกลางทางไม่ได้นะ
<laughs>
ออกจากฟาร์มไปนี่ไม่มีประกันแล้วนะ
โชคดีนะ
เดี๋ยวอะไร
ส่งหนึ่งต้นในเช้านี้ค่ะ
เดี๋ยวถ้าใครถามต้นนี้ใครอยากได้ก็เดี๋ยวเอาให้ไปตามกับพี่ แต่พี่ไม่ต้องมาขับกันพี่สี่แสนห้าในอุบลนี่เดี๋ยวเอาเบอร์ให้ คุยกันเลย
ไปบวกแสนหนึ่งก็ได้นะตอนนี้
ไม่บอกฉัน
โอเคเนาะกลับแล้วขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ขอบคุณค่ะสวัสดี
โอเคพี่มีอะไรมีอะไรก็โทรกันนะ มีอะไรโทรเลยดีกว่าโทรคุยกัน
เดี๋ยว อ่าได้เดี๋ยวผมอาจจะปรึกษาเรื่องเทิร์นหนอเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมาคุยกัน
เชิญหน่อย
พิจารณากันดู
ไม่เป็นไร
ว่ายังไง
พี่อยากเอาปอร์เช่ไปจอดก็ไปจอด
ใช่
<laughs> สวัสดีค่ะพี่สวัสดี
ถ้าเรา turn อ่ะถ้าเรา turn มันจะเร็ว
แล้วดินอย่างเงี้ยถ้าพี่ดินอ่ะถ้าพี่จะขายอ่ะพี่เอาไปขายพันสี่
ไม่จบอีกยังอีก
ทางเนี้ยเดี๋ยวส่งให้ประมาณแปดร้อยต้อง ลดหนึ่งได้เยอะดินเนี่ยขายจนรวยเลยนะพี่ตอนนี้ดินรายได้หลักฟาร์ม มีแต่ขายดี พี่ไปขายเลยพันสี่ก็ตกโลละสี่สิบบาท มันไม่แพง คือคือ เวลาพี่ก่อนพี่มีต้นเทพใช่ไหม ก่อนเขาจะมาดูว่าพี่เอาดินมาจากไหน พี่ขายไปเลยกระสอบละเท่าไหร่เนี่ยพันสี่พี่ขายไปเลย ผมขายดินเนี่ยเป็นล้านเลยนะพี่รายได้หลักฟาร์มเลยนะ แต่ต้องทำดีให้เขาจริงๆดิน
แต่ดินดินมันสำคัญ
สำคัญ
สำคัญ
สำคัญสำคัญอาหารน่ะ
พี่พี่ไปซื้อข้างทางสามสิบห้าบาท มีแต่แกลบดำ
อืม
เพิ่มอีกสิบบาทเอาของผมไหม
ใช่
เทพ แล้วก็ เนี่ยเราก็เราก็ทำให้เขาดูอ่ะ ก็เอาเอาเทรลเลอร์ไปลงก็ประมาณแสนกว่าบาท เราขายได้สี่ห้าแสนอ่ะ
ครับ
ได้ดีกว่าต้นไม้อีก แต่ต้องมีต้นเทพให้เขาดูนะ
เลี้ยง เลี้ยงไส้เดือนเองนะพี่ <laughs> เลี้ยงไส้เดือนเองนะ
<laughs> เดี๋ยวมารอบหน้าก็จะเป็นฟาร์มไส้เดือนฟาร์มฟาร์มดิน
เดี๋ยวมีมีฟาร์มมีฟาร์มดิน
แต่ผมผมจะไม่ทำเยอะ เราจะทำน้อยๆแต่คุณภาพ เราจะขายต้นละล้านต้นละล้านอยู่แค่นี้ไม่ถึงสิบต้นในเนี้ยพี่มาดู แต่ต้องต้นเทพหมดนะ
เทพหมด
ไม่ไม่เอา
แค่เนี้ยมันอยู่ได้สิบต้นสบายๆเทพทั้งสิบต้น
ใช่พอแล้ว ใช่พอแล้ว
รถไม่มีที่จอดเลย
โอเคขับรถดีพี่
<laughs> ขอบคุณนะคะพี่สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ คุยกับคุณลูกค้าที่รักจากจันทบุรีนะคะ ก็อ่ะเราก็เห็นเขาคุยกันสนุกสนานเม้ามอยเราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้คอเดียวกันเขาคุยกัน ถ้าปูเสื่อนั่งคุยได้ก็คงจะประมาณนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมีห้องนั่งคุยของชาวกล้วยแดงอินโดนะคะ กล้วยด่างละอ่ารอบหน้าถ้าใครมาฟาร์มก็จะได้ไม่ยืนคุยละ อาจจะนั่งคุยกันทั้งวันเลย อันนี้ หลายคนตอนนี้ที่ฟาร์มเราเริ่มปล่อยของนะคะเฮ้ยของอะไร <laughs> เราเริ่มปล่อยขายปุ๋ยแล้วค่ะ คือ
เป็นเทพ
คือเป็นดินเทพนะคะ อย่างที่น้องชายบอกนะคะ เราก็พยายามจะหาดินที่แบบ ที่มันทำให้ให้มีหน่อเยอะๆ เราก็พยายามหาแต่ยังไม่มีใครที่แบบขายโดยตรงของกล้วยแดงอินโด แล้วก็เลยมีการพัฒนาผสมนะคะ สิ่งต่างๆขึ้นมา แล้วก็ เกิดจากการสังเกตนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ต้นไหนหรือว่าปลูกกล้วยตรงไหนมันก็มันก็แตกหน่อ เราก็เลยผลิตดิน เราก็เลยมี มีเหมือนกับแฟนคลับ หรือว่าเพื่อนๆที่สนใจจะใช้
ไม่มีสักหน่อ
นะคะ เราก็เราก็แชร์กันเล่าให้ฟัง แล้วก็มีมีการที่ฟาร์มก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ
ดูเนี่ยจากจาก
เดี๋ยวไปดูอีกไปดูอีกต้นหนึ่งเนาะที่ไม่มีสักหน่อแต่ตอนนี้มันก็เยอะมากแล้ว อืม อย่างต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เทพนะคะ ที่เราตัดสินใจออกจากเข่ง มันนี้มันขึ้นชนิดเก้าหน่อใช่ไหม
ใช่ไม่มีสักหน่อเลยพอเปลี่ยนดินเนี่ยออกเก้าภายในเดือนเดียว
อ่า นะคะก็ขึ้นเยอะมากทีเดียวนะคะ
แต่ว่าดินมีเอ็น
อ่า
พีเค หกครบไง
สวย สวยมากๆเลยนะคะ ดังนั้นถ้าถ้าเราทำดินดีเนาะ ดินดีมันมีเริ่มต้นจากอะไรอย่างที่คร่าวๆก็มีพวกเพอร์ไลท์ นะคะพวก
สิบสี่ตัว ดินภูเขาไฟฮิวมัส
ดินภูเขาไฟฮิวมัสก็มีแล้วก็
ใบก้ามปู
ใบก้ามปู
น้ำหมักปลา
พวกน้ำหมักปลาจุลินทรีย์ไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันเนี้ยเพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโตของต้นกล้วยนะคะ
จุลินทรีย์ไข่ หินภูเขาไฟด้วยนะ
แล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆนะคะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ
มีแหนแดงสับด้วย
ชนิดนะคะ
ไม่ใช่แหนแดงสับ
ก็ใส่คืออะไรที่มันมันทำให้ดินไม่แน่นนะคะแล้วก็ทำให้
ดูดูดินเรา
อ่าลองดูสภาพดินนะคะนี่ดินดินนี้จะเบามากนะคะ
ดูไส้เดือนดูไส้เดือนถ้ามีไส้เดือนแสดงว่าดินดี
อ่ามีปุ๋ยไส้เดือนมีไส้เดือนไหม
มีดิมีไส้เดือน
นี่ไงมีไส้เดือนไส้เดือนนี้เป็นสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงเองนะคะ
ไม่ก็เขาก็มาจากดินถ้าดินสมบูรณ์เขาก็มาจากดินเนี่ย
อ่า ใช่ นะคะ แล้วก็ดินก็สมบูรณ์เบาด้วยนะคะต้องไม่แน่นดินจะต้องไม่แน่น
มีดินมีเนี่ยมีใบก้ามปูดินภูเขาไฟมีแหนสับมีกากมะพร้าว
นะคะ ค่ะ อ่า
แล้วก็มีอ่า อี เอ็ม สังเคราะห์แสงแล้วก็มีอ่าฮิวมัสเพอร์ไลท์
ค่ะ
สิบห้าสิบหกตัวเนี่ยอันนี้ทีเด็ดก็คือคือตัวนี้ อันนี้คือทีเด็ด
แตกหน่อใช่ไหมค่อยให้แตก
นี่นี่อันนี้คือดินภูเขาไฟจะแดงอย่างนี้นะ
แดงเลยเนาะ
เนี่ยเนี่ยต้องแดงดูมือก็ต้องแดงเงี้ย
อ๋อ
อันนี้คือทีเด็ดทีเด็ดคือตรงนี้ฮะทีเด็ดคือดินแดง
อืม
แต่ว่าใส่ใส่เยอะไม่ได้ให้ใส่ให้ใส่เป็นปุ๋ยแทน
ค่ะ
แล้วก็มีตัวระเบิดอันนี้คือตัวระเบิดหนอเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยดูตัวเนี้ย อันนี้เป็นสูตรทางอ่าทางอโศกเขานะฮะเนี่ยเป็นดินนะอันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยนะ
ก็แต่เราก็ต้องมาผสมให้มันเข้ากับกล้วยอีก
ใช่ต้องต้องใส่เยอะก็ไม่ได้ต้องใส่ให้ประมาณเนี้ยเนี่ยอันนี้คือดิน เนี่ยเขาอัดมาเรียบร้อย
อืม
อันนี้คือเป็นดินเยื่อไผ่
อ๋อ
อ่าดินเยื่อไผ่เยอะครับประมาณสิบเจ็ดตัว ก็สามสิบบาทเองโลนึง
อ๋อ สามสิบบาทต่อหนึ่งกิโลเหรอ
แต่ต้องจองนะเพราะตอนนี้มีคนสั่งที่จันทร์สองเทรลเลอร์มันยังไม่ส่งเลยต้องจอง
ค่ะ ก็ถือว่ามาแชร์กันนะคะ เพื่อที่จะให้ เรามาคุยกันแล้วก็มีอะไรมาเล่าให้กันฟัง
ถ้าอยู่มุกดาหารก็ไปที่ฟอรี่พาร์มมีขาย
ที่ไหนนะ
อ่าฟอรี่ไอพี่พอลี่ฟาร์มที่ฟาร์มกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดใช่
พอลี่ฟาร์ม ได้ดังเป็นล้าน
ที่ออกทีวีสามห้าเจ็ดเก้าจะเป็นดินดินที่ฟาร์มเราหมดเลย
อ๋อ
แกจะมาซื้อทีละพ่วงฮะก็ไปซื้อที่นั่นก็ได้ราคาเดียวกัน
อ๋อ
โลละสามสิบบาท
ค่ะ
ถ้ามาเอาเองนะฮะถ้าส่งก็โลละสามสิบแต่ว่าต้องเอาที่หนึ่งกระสอบขึ้นไปสามสิบโล
เพื่อที่จะให้ได้หน่ออย่างนี้นะคะ
ใช่ แต่ตรงนี้ต้องต้องจองนะเพราะว่าดินหมดตัวนี้ดินขายดีดินสองสามเทรลเลอร์ติดมัดจำต้องจองนะ
ได้ โอเคนะคะวันนี้เรียกได้ว่าให้มาเห็นภาพบรรยากาศนะคะ
อันนี้จากไม่มีสักหน่อเนี่ย
ที่ฟาร์มนะคะ แล้วก็ความเป็นไปได้ของการเพิ่มหน่อนะคะก็ถือว่า โอเคอยู่นะคะ ให้ได้เห็นภาพและบรรยากาศฟาร์มของเรา นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีก นะคะหนึ่งต้นที่มีอยู่ในฟาร์ม อ่าให้ได้เห็นทุกสวนทุกต้นไปเลยก็แล้วกันนะคะ ดูดี เจ้าของแทบไม่ต้องไปไหนเลยวันนี้ วันนี้ขายแค่ต้นเดียวใช่ไหม วันนี้ขายแค่ต้นเดียวก็พอนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ถ้าหากเรามีกล้วยแดงอินโดหรือว่าเรื่องเล่าต่างๆ ก็จะมาบอกเล่านะคะ ไม่ได้หายไปไหน ยังยังเข้าไปอ่านอยู่นะคะ ยังขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามเรา เราสัญญาเดี๋ยวเมื่อเปิดสวนเป็นทางการนะคะ ก็แวะเข้ามาชื่นชมสวนกล้วยด่างแมวดิ้นตายจังหวัดศรีสะเกษได้นะคะ เราก็จะมีเรื่องของกล้วยแดงอินโดที่คนชอบกล้วยที่เราอยากจะมาแชร์กันมาคุยกันนะคะ ที่ฟาร์มของเราได้นะคะ วันนี้คงเล่าเรื่องราวให้ฟังแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันต่อไปมีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ เรื่องเล่าชาวกล้วยแดงอินโดค่ะ บ๊ายบายทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าครบ หนึ่งพัน การติดตามเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์จากบอสใหญ่ของเรานะคะ